ข้อที่สองนะคะให้ A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่บวกและ x ลบห้าน้อยกว่าสามนะคะ B เป็นเซตของ x อยู่ใน n นะคะโดยที่ x น้อยกว่าแปดนะคะและ C เท่ากับเซตของสอง สี่นะคะจงพิจารณาว่าเซตคู่ใดบ้างที่มีความสัมพันธ์เป็นสับเซตนะคะเราก็จะเขียนเซต A และเซต B นะคะแบบแจกแจงสมาชิกนะคะก็จะได้เป็น A ก็จะเท่ากับจำนวนคู่บวกที่ x ลบห้าน้อยกว่าสามนะคะเพราะนั้น x ก็จะน้อยกว่าสามบวกห้านะคะ x ก็จะน้อยกว่าแปดนะคะเพราะนั้นจำนวนคู่บวกที่น้อยกว่าแปดนะคะก็จะได้เท่ากับสอง สี่ หกนะคะต่อไป B นะคะ x เป็นจำนวนนับนะคะโดยที่ x น้อยกว่าแปดนะคะเพราะนั้นเซต B ก็จะเขียนแทนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะและจากโจทย์นะคะและจากโจทย์นะคะเราก็จะได้เซต C เท่ากับสอง สี่ เราก็จะมาพิจารณาทีละเซตนะคะดังนั้น A เป็นสับเซตของ B เพราะสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B นะคะต่อไป C เป็นสับเซตของ B นะคะเพราะสมาชิกทุกตัวของ C เป็นสมาชิกของ B นะคะต่อไป C นะคะเป็นสับเซตของ A นะคะเพราะสมาชิกทุกตัวของ C เป็นสมาชิกของ A นะคะ